สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีน VIP เช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 27 พฤศจิกายน 65 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับ VIP เช้าตัวเด่นก็คือ 5 กับ 8 7 กับ 0 ก็ 50 51 52 เนาะ0กับ 0 0 0 1 0 2 0 3 ไล่ไปอย่างนี้เนาะมันออกแค่ตัวแรกๆกับตัวสุดท้ายแค่นั้นเลยนะ70 71 74 75 78 79 นะคะ 80 81 82 85 86 87 89 นะ 571 482 570 780 58 058 จับคู่ก็ 50 57 58 80 85 87 05 07 08 นะคะ จับคู่เอาเนาะต่อไป VIP บ่าย ตัวเด่นก็คือ 4 กับ 7 6 กับ 9 40 41 42 46 47 49 70 71 73 74 76 79 หรือจะจับคู่ก็ 46 47 49 74 76 79 94 96 97 นะคะ 64 67 69 เนาะกลับไปกลับมาอย่างนี้เนาะ3ตัวก็ 479 647 469 อย่างนี้ก็ได้นะ หรือจะ471 693 791 แล้วก็ 519 เนาะก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้งสองแนวทางนะคะ อย่าลืมบ่ายซื้อเช้าเช้าซื้อบ่ายเด้อมันชอบสลับกันออกนะ โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ7มาเช้ากับบ่าย ที่มันตรงกันนะนอกนั้นต่างกันก็จับหันเอาเด้อโชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ